ทิศทางเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีแรกซึ่งพบว่าเศรษฐกิจชะลอตัวและติดลบ4% สินค้าการเกษตรตกต่ำทุกด้านทั้งข้าวยางพาราและสินค้าเกษตรอื่นๆซึ่งมีปริมาณการส่งออกลดลง ข้อมูลจากสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยหรือ ECONTHAI ระบุว่าจากภาวะเศรษฐกิจที่ส่อแววในทิศทางขาลงตั้งแต่ครึ่งแรกของปีทำให้มองแนวโน้มการส่งออกและการจ้างงานปีนี้ได้ว่าอาจติดลบถึง2% เนื่องจากผลการวิเคราะห์ในเดือนพฤษภาคมเพียงเดือนเดียวติดลบมากถึง5.1% ซึ่งถือได้ว่ามีความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังมากหากไม่สามารถแก้ไขได้ก็ยากที่จะฟื้นตัวตามที่คาดไว้ นายธนิต โสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยกล่าวว่าภาพใหญ่ของเศรษฐกิจยังฟื้นตัวยากเพราะกระทบมาจากปัจจัยต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศกรีซที่กำลังประสบวิกฤตการเงินอย่างหนักและต้องรอดูว่ากรีซจะสามารถกู้เงินรอบใหม่ได้หรือไม่ถ้าไม่ได้ก็มีความเสี่ยงในการเป็นประเทศล้มละลายและอาจทำให้สกุลเงินดอลลาร์แข็งตัวมากขึ้นแทนผลที่ตามมาก็จะกระทบต่อตลาดหุ้นไทยลามไปถึงการบริโภคภายในประเทศอีกด้วย สำหรับสถานการณ์การจ้างงานปัจจุบันภาคอุตสาหกรรมมีอัตรากำลังการผลิต60%แต่จากปัญหาภัยแล้งขณะนี้จะส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อของคนไทยทำให้ไม่ค่อยจับจ่ายซื้อสินค้าประกอบกับการส่งออกที่ลดลงทำให้โอกาสที่ภาคการผลิตจะลดกำลังการผลิตลงมีสูงส่งผลให้มีการจ้างแรงงานลดลงตามไปด้วยแต่เหตุที่แรงงานในระบบส่วนหนึ่งมีแรงงานต่างด้าวทั้งถูกกฎหมายและแรงงานแฝงถึง3ล้านคนแรงงานส่วนนี้จะได้รับผลกระทบก่อนแรงงานไทย
เหมาะสมเนี่ยมันก็ต้องดูภาพใหญ่ของประเทศใช่ไหมคือถ้าภาพใหญ่เศรษฐกิจมันฟื้นส่งออกเราฟื้นกำลังการผลิต กลับมา อย่างเงี้ยผมคิดว่าช่วงนั้นเนี่ย แรงงานเนี่ยเราก็จะแย่งกันเอง โดยธรรมชาติอยู่แล้วพอกำลังผลิตดึงกลับมาเนี่ยขณะที่แรงงานของเราต้องเข้าใจนะแรงงานเราไม่ได้ว่างงานนะไม่ถึง 1% มันก็จะดึงแรงงานที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาจริงๆค่าแรงเนี่ย ถึงตอนนั้นเนี่ยถึงคุณไม่ปรับเนี่ยค่าจ้างมัน ก็ไปแล้วเราได้แบบสอบถามซึ่งคนไม่ค่อยอยากตอบเท่าไหร่นะคำถามนี้บอกว่าถ้าหากขึ้นจริงๆเนี่ยสมมุติว่าขึ้นจริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่70%นะก็บอกว่าเขารับได้ที่310ถึง320แต่ในปีหน้านะ
นอกจากนี้ผลสำรวจความคิดเห็นที่ ECONTHAI จัดทำล่าสุดพบว่าภาคเอกชนส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้ขึ้นค่าแรงเพิ่มจากปัจจุบันซึ่งอยู่ที่300 บาทและไม่เห็นด้วยที่ให้ค่าแรงเท่ากันทั้งประเทศเนื่องจากจะทำให้ไม่มีการลงทุนในต่างจังหวัดมากเท่าที่ควรอีกทั้งอาจทำให้นโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษไม่จูงใจผู้ประกอบการให้เข้าไปลงทุน พร้อมๆกับมองภาพใหญ่ได้ว่าอาจเป็นการซ้ำเติมภาคการผลิตในช่วงสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว เนื่องจากขณะนี้หลายแห่งไม่มีกำไรต่อเนื่องมา 2 ปีแล้ว โดยเฉพาะธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ SME และไม่สามารถผลักภาระไปสู่ผู้บริโภค ด้วยการเพิ่มราคาสินค้าได้ เนื่องจากมีการแข่งขันสูงทั้งภายในและภายนอกประเทศ